ถ้าสุนทรภู่ผูกพันกับระยองมากเนี่ย มันต้องกล่าวถึงระยองอีกหลายบทแต่ปรากฏว่าแกไประยองเป็นครั้งแรกเนี่ยที่แกไปหลังจากนั้นในเรื่องอื่นๆไม่พูดถึงระยองเลยรวมถึงลำพันธ์พิราบที่ว่าจะพาสาวไปเที่ยวพูดถึงทุกจังหวัดทุกที่ที่แกไปเขียนในนิราศหมดอันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจมากว่าคนเราถ้ามันสัมพันธ์ผูกพันกับที่ไหนเนี่ยมันก็จะพูดถึงที่ตรงนั้นบ่อยๆ
ไม่มี อืม อืม
และทำสิ่งนั้นให้ดี ที่สุด
ซีคอน 6 ทศวรรษแห่งการสร้างความสุขจะไม่หยุดแค่วันนี้
เราคุยกันเรื่องสุนทรภู่ไป ตอนที่แล้วนะฮะสนุกมากเพราะว่า มันก็จะมีมุมมองหรือความเข้าใจใหม่ๆสำหรับหลายๆคนที่อาจจะไม่รู้มาก่อนนี่ใครอยากอ่านงานสุนทรภู่ตอนนี้ถ้าหาหนังสือเป็นเล่มๆไม่ได้เนี่ยก็ในอินเทอร์เน็ตมีนะฮะมีเว็บไซต์ที่เขาลงไว้หมดเลยนะฮะ
มี มันก็เคยแล้วก็เป็นเล่มก็ยังพอหาสั่งซื้อที่เขาพิมพ์
อ่า
อย่างงานที่ท่านจันหม่อมเจ้าจันจิรายุรัชนีท่านชำระ ประวัติคำกรสุนทรภู่ไว้อันนั้นเล่มใหญ่แต่มีอันหนึ่งที่
อืม
นักวิชาการด้านวรรณกรรมเนี่ยได้ ฟันธงว่าสุภาษิตสอนหญิงอ่ะไม่ใช่ของสุนทรภู่เพราะสำนวนมันอ่อน
อืม อืม
แล้วมันไม่อหังกามันหน่อมแนมมากอะไรเงี้ยหรือว่าถ้างานชิ้นอื่นๆว่าถ้าสุนทรภู่ผูกพันกับระยองมากเนี่ย มันต้องกล่าวถึงระยองอีกหลายบทแต่ปรากฏว่าแกไประยองเป็นครั้งแรกเนี่ยที่แกไปหลังจากนั้นในเรื่องอื่นๆไม่พูดถึงระยองเลยรวมถึงลำพันธ์พิราบที่ว่าจะพาสาวไปเที่ยวพูดถึงทุกจังหวัดทุกที่ที่แกไปเขียนในนิราศหมดอันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจมากว่าคนเราถ้ามันสัมพันธ์ผูกพันกับที่ไหนเนี่ยมันก็จะพูดถึงที่ตรงนั้นบ่อยๆก็เหมือนกับว่าคนเราเคยไปที่ตรงที่ไปกับคนรักแล้วอ่ะวันหนึ่งเลิกกันไม่อยากไปไม่เชื่อหรอก
ไม่มี อืม อืม อืม
คนบางคนมันอยากไปดูมันมีความซาดิสในใจตัวเองว่า
อ่า
อยากไปเจอแผลเก่าไปบ่งน้ำใหม่
ทีนี้ผมจะข้ามมาถึงตรงนี้แล้วก็คือช่วงบั้นปลายของสุนทรภู่คือเข้ามาสู่สมัยรัชกาลที่4แล้ว นะฮะ ชีวิตท่านเป็นยังไงบ้าง
ก็แกศึกก่อนรัชกาลที่3สวรรคตใช่ไหมครับแล้วก็ไปทำงานกับพระปิ่นเกล้า
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วก็มาเป็นอารักษ์พอพระปิ่นเกล้าได้บวรราชาภิเษกเป็นกรมพระราชวัง หน้าเนี่ยก็คือมีศักดิ์เท่ากษัตริย์ทุกอย่างเนี่ย แกก็มาเป็นอารักษ์ใน วังหน้า
อืม
กินตำแหน่งพระสุนทรโวหาร
อืม
ไม่ได้เป็นขุนเหมือนสมัยก่อนละทิ้งร้างตำแหน่งไปนาน
อืม
และไปรับราชการด้วยพระปิ่นเกล้าขณะเดียวกันก็
อืม
ไปรับงานของวังหลวงในการเขียนเพลงยาวพระราชพงศาวดาร แล้วก็ ใช้ชีวิตบั้นปลายจนเสียชีวิต
ก็แสดงว่าแกจริงๆแกไม่ได้มีช่วงตกต่ำ
ไม่เคยมีเพราะว่าถ้าบอกว่าตกต่ำ
คนชอบไปลือกันว่าแกตกต่ำในช่วง
พายเรือเล่ร่อนไปดูในนิราศวัดเจ้าฟ้าก็ได้
อืม
แกไปเนี่ยแกไม่เคยพายเรือเอง
อืม
แกมีฝีพาย4ฝีพาย ลูกที่ไปด้วย2คนก็นั่งเฉยๆ4ฝีพายเทียบรถสมัยนี้คืออาผาด
อืม อืม
<laughs> เทียบให้เห็นเลยอะโรลส์รอยก็ด้วยเอา
อ่า
แล้วทำกันถ้ายุคแกกินเหล้าเมายาสมัยราชการ คนระดับเป็น professor อยู่นั้นตำแหน่งพอๆกับวิษณุเครืองามอ่ะ เขาไม่กินหรอกเหล้าต้มเขากินเฮนเนซี่
อืม
กินเหล้าหรู
นี่แสดงว่าสุนทรภู่จริงๆก็ไม่ใช่เป็นคนขี้เหล้าเมายาอย่างภาพที่คนไปจำจากไอ้
ไม่ใช่ ถึงลงเหล้าเต้ากันข้างมง
นิราศภูเขาทอง
แล้ว ตัดอีกวรรคหนึ่งไม่เอา ไอ้วรรคที่มันพูดถึงอ่ะ ที่ว่าถึงลงเหล้าเตากันควันขโมงมีคันพลงผูกสายไว้ปลายเสาโอ้บาปกามน้ำนรกเจียวอกเราให้มัวเมาเหมือนหนึ่งว่าเป็นหน้าอาย
อ่า
อธิษฐานคุณพระทำสำเร็จพระสันเพชรโพธิญาณประมาณหมายแม้นสุราพารอดไม่วอดวายไม่ใกล้กลายแกล้งเมินก็เกินไปไม่เมาเหล้าแล้วเรากับเมารักมาถึงบทนี้แต่ว่าในเพลงของแฮมเมอร์เนี่ยมันตัดท่อนนี้ออกไปคนก็เลยไปเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าสุนทรภู่นี่ขี้เหล้าเจ้าชู้อยู่อย่างไพ่ไร้เกหา
อืม เพลง อ๋อ เพลงของนี่ Power Band
Power Band Power Band ไม่แฮมเมอร์วง
Power Band
Power Band
อ่าโอเค สุนทรภู่ก็ในที่สุดท่านก็ <coughs> มีชีวิตมาจนถึงช่วงต้นรัชกาลที่4นะฮะ <coughs> คือเกิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะฮะ
คนสี่แผ่นดิน
ยาวมาคนสี่แผ่นดิน นะครับพอเราจบยุคสุนทรภู่ไปเนี่ย <coughs> สังคมไทยตอนนั้นก็เริ่ม <coughs> เรียกว่ามีการพิมพ์ หมอบรัดเล่เนี่ย
มาออเปเร
สั่งเอาแท่นพิมพ์เข้ามาแท่นแรกของประเทศไทยเนี่ยนะฮะแล้วมีการตีพิมพ์หนังสือออกวางจำหน่าย หนังสือของคนไทยฉบับแรกที่มีการซื้อลิขสิทธิ์มาพิมพ์ขาย ครั้งแรกเลยก็คือหนังสือของหม่อมราโชไทยซึ่งหม่อมราโชไทยนี่ก็เป็นชื่อที่ทุกคนคุ้นนะฮะเพราะว่าท่านเขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือนิราศลอนดอน
นี่ระดับลอนดอน
ท่านไปลอนดอนกับคณะราชทูตของรัชกาลที่4ที่ไปเข้าเฝ้าพระนางวิกตอเรียนะครับแล้วท่านไปในฐานะของล่ามหลวงนะฮะคอยเป็นล่ามที่สื่อกับคนอังกฤษเนี่ยนะฮะแล้วท่านก็เขียนบันทึก นิราศลอนดอน นะฮะมีคำว่านิราศเหมือนสุนทรภู่เลยนะฮะก็คือคล้ายๆสารคดีลำพึงลำพันผสมการเดินทางบันทึกเส้นทางต่างๆแล้วหมอบรัดเล่เนี่ยซึ่งเข้ามาเป็นหมอสอนศาสนาเนี่ยนะครับ ก็ซื้อลิขสิทธิ์มาตีพิมพ์แล้วก็ขายได้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นยังไงครับมันเป็นกำเนิดของการจำหน่ายหนังสือของคนไทยครั้งแรก
ผมก็ว่า ยุคแรกๆแล้วก็ รวมถึงย้อนไปถึงตอนผู้เองหมอสมิธก็พิมพ์พระอภัยมณีขายข่าวละเล่ม
อ่า
นั่นถือว่าขายดีมากอ่ะเพราะหนึ่งชาวบ้านอ่านหนังสือไม่ออกหรอก
อืม เพราะคนอ่านหนังสือออกมีอยู่ไม่กี่คน
แต่ มีไม่กี่กลุ่มแต่ชาวบ้านอ่านไม่ออกแต่ชาวบ้านคุ้นเคยกับบทละครไง
อืม
ถูกเอามาทำเป็นบทละครหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยในวรรณ
คือเมื่อก่อนเนี่ย
คดีเรื่องอื่น
คนที่ไม่ได้รู้หนังสือเนี่ยเขาสัมผัสกับงานพวกนี้ผ่านเขาเรียกมุขปาฐะ
มุกตะ
คือการบอกเล่าเล่าสู่กันฟัง
แล้วก็ละคร
ดูการแสดง
การแสดง
ซึ่งอันนี้ก็รวมถึงพวกอย่างสามก๊กก็เหมือนกันนะฮะที่เข้ามาไทยสมัยอยุธยาเนี่ยก็ไม่ได้มาเป็นหนังสืออย่างที่เราอ่านกันนะฮะ
ใช่ มาเป็นเรื่องเล่าเป็นงิ้ว
มาเป็นงิ้ว มาเล่นกันในชุมชนชาวจีนเนี่ยนะฮะ
อุปรากรจีนไง
แล้วก็ <coughs> พอมาถึงยุครัชกาลที่ 4 ซึ่งแน่นอนตอนนั้นก็เริ่มมีการตีพิมพ์หนังสือ
ก็รสี่ตั้งแต่ก่อนที่ท่าน จะครองราชย์ท่านก็ตั้งโรงพิมพ์ที่วัดบวรไง
ก็มีแท่นพิมพ์
มีแท่นพิมพ์ของท่านเองอ่ะ
นะฮะ แล้วก็มีการทำหนังสือพิมพ์ออกมาหมอบรัดเล่เนี่ยนะฮะสยามรีคอร์เดอร์แล้วก็ จากนั้นมาโลกของวรรณกรรมเนี่ยก็เริ่มมีความชัดเจนขึ้น
เริ่มมีวรรณกรรมต่างประเทศเข้ามา
แต่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวรรณกรรมต่างประเทศแล้วก็ มีการแปล นะฮะมีการแปล
คู่เหลี่ยมไง
ครูเหลี่ยมนี่ก็จะมาในช่วงสมัยรัชกาลที่6นะฮะรัชกาลที่6นะครับทีนี้เรากำลังจะเข้าสู่หัวข้อของเราเนี่ยก็คือเรื่องเป็นถกวรรณกรรมไทยกันเนี่ยนะฮะเราตั้งต้นที่สุนทรภู่นะฮะ
รัชกาลที่ 6
โอเคเราไล่มา <coughs> จากนั้นมาโอเคนิราศลอนดอนหม่อมราโชไทย จากนั้นมาเนี่ย อิทธิพลของวรรณกรรมต่างประเทศเข้ามาจริงๆชัดมากเลยเนี่ยนะฮะ อย่างของ รัชกาลที่5เนี่ยที่ท่านพระราชนิพนธ์ไกลบ้านจริงๆก็คือจดหมาย
จดหมายเหตุ ก็คือนิราศอย่างหนึ่งแต่เป็นนิราศความเรียง
คือท่านเขียนจดหมายจากยุโรปเนี่ยตอนที่ท่านเสด็จเนี่ยนะฮะเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่2นะฮะ2450 เสด็จครั้งที่2เนี่ยนะฮะ2450 ครั้งแรก 2440 มา50เนี่ยท่านเขียนพระราชเลขาถึง พระราชธิดาของท่านพระองค์หนึ่งก็คือเจ้าฟ้านิพานพดล บันทึกเล่าเรื่องต่างๆแล้วตอนหลังเนี่ยถึงเอาจดหมายทั้งหมดมารวมพิมพ์เป็นเล่มมันก็ตั้งชื่อว่าพระราชนิพนธ์ไกลบ้าน คำนี้เป็นคำที่เกิดขึ้นทีหลังนะไกลบ้าน จากนั้นมาโลกของการเขียนหนังสือแบบนี้ก็เกิดขึ้นทีนี้มาชัดเจน มากในสมัยรัชกาลที่6พระรัชกาลที่6เนี่ยท่าน
ตั้ง วรรณคดีสโมสรไงท่านเรียนที่อังกฤษ
เรียน ท่าน เรียนที่อังกฤษที่ออกฟอร์ด แล้วท่านชอบวรรณคดีท่านเรียนประวัติศาสตร์นะฮะอยู่ที่ออกฟอร์ดนะครับจากนั้นมาเนี่ย ท่านก็สนใจเรื่องวรรณกรรมท่านอ่านวรรณกรรมของอังกฤษในยุคนั้นเนี่ย ผมเรียกว่าท่านอ่านแทบหมดเลยมั้งหมดเกลี้ยงเลยหมดห้องสมุด
ด้วยความที่ท่านเป็นนักปราชญ์ด้วย
ท่านเป็นปราชญ์และท่านชอบเชคสเปียร์มากท่านอ่านเชคสเปียร์แล้วท่านก็ทรงพระราชนิพนธ์แปลเป็นบทละครเชคสเปียร์เนี่ยมาเป็นไทยเนี่ยเต็มไปหมดเลยสมัยผมเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเวลามหาวิทยาลัยเขามีทำละครเอาละครเชคสเปียร์ก็อาศัยบทพระราชนิพนธ์แปลของเชคสเปียร์เราก็ต้องที่รัชกาลที่6แปลเนี่ยเรามาอ่านนะฮะดังมากๆก็เวนิสวานิชหรือ
แปล
The Merchant of Venice เนี่ยนะฮะแล้วก็อีกหลายเรื่องนะครับ <coughs> จากนั้นมาเนี่ยรัชกาลที่6เนี่ย ท่านก็ทรงพระราชนิพนธ์ สมัยตอนนั้นท่านยังเป็น เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธอยู่ท่านเสด็จสุโขทัย
อืม
คือท่านกลับมาจากอังกฤษ
เที่ยวเมืองพระร่วงไง
และท่านก็ชอบประวัติศาสตร์นะท่านเรียนประวัติศาสตร์ที่ออกซ์ฟอร์ดนะครับ ท่านไปสุโขทัย แล้วท่านก็อาศัยศิลาจารึกซึ่งเราจะไม่สรุป ในเวทีนี้ว่าเป็นยังไงแต่เป็นว่าท่านอาศัยศิลาจารึกเนี่ย หลักที่หนึ่ง ไปเป็นหนังสือนำเที่ยวสุโขทัยแล้วท่านกลับมาเนี่ยท่านเขียนเรียกว่าเป็นสารคดีท่องเที่ยว
อืมเที่ยวเมืองพระร่วง
เดินทางท่องเที่ยวเล่มแรกของไทยที่ไม่ใช่ภาษากวีไม่ใช่ภาษาร้อยกรองแบบสุนทรภู่
อืม
นะฮะแต่ท่านเขียนเป็นเหมือนภาษาบอกเล่าความเรียงเหมือนสารคดีท่องเที่ยวเลย
พร้อมเรียงอ่ะ
นะเที่ยวเมืองพระร่วงแล้วมันมีการใช้คำว่าเที่ยว
อืม
ปรากฏขึ้นในหนังสือเที่ยวเมืองพระร่วงอย่างเป็นกิจจลักษณะ นะฮะ จากนั้นมาเนี่ยพอในยุครัชกาลที่6เนี่ย ก็มันก็เกิดการหลั่งไหลเข้ามาของวรรณกรรมของตะวันตกเข้ามาเต็มไปหมด
วรรณกรรม
แล้วก็พอรัชกาลที่6เนี่ยมีการเขียน ตัวท่านเองเนี่ยเขียนบทละครเองด้วยนะเป็น original ของท่านเองอย่าง บทละครเรื่องพระร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีการแสดงละคร
อืม
วรรณกรรมเนี่ยมีการแปลกันหลายเล่มตอนนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเชอร์ล็อกโฮม ช่วงซึ่งดังมากในช่วงประมาณรัชกาลที่6เนี่ยนะช่วงตั้งแต่ที่ท่านเรียนอยู่ที่อังกฤษจนกลับมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเซอร์อาเธอร์โคนันดอยที่เขียนเชอร์ล็อกโฮม แล้วก็มีการแปลวรรณกรรมต่างๆแต่ช่วงนั้นวรรณกรรมไทยในสมัยรัชกาลที่6เนี่ยจะสะท้อนภาพชนชั้นสูง
อืม
เขาเรียกมีการรับวัฒนธรรมตะวันตกมีการใช้ชีวิตแบบตะวันตกมันมีความเหลวแหลกในบางมุมซึ่งมันก็สะท้อนผ่านวรรณกรรมให้เห็น แต่เนื้อเรื่องก็ยังเป็นแบบ ศัพท์เราเรียกอะไรอะละครน้ำเน่าแล้วกัน
อืม
ชิงรักหักสวาทพล็อตเรื่องมันยังไปไม่ไกลนะ จนมาถึงช่วงรัชกาลที่7เนี่ย ผมสังเกตเห็นการขยับขึ้นมาของวรรณกรรมที่คนไทยเป็นคนเขียนเองเนี่ย จากเรื่องชิงรักหักสวาทซึ่งเราก็ชอบกันมากนะฮะตบตีผัวเมีย
อืม Love Story
สังคมชนชั้นสูงนะฮะอะไรเงี้ย จนมาเริ่ม เขาเรียกมันมีกลิ่นอายของวรรณกรรมที่ เราเรียกในภาษาสมัยหลังมาเราเรียกว่าเพื่อชีวิตละเพื่อสังคมเกิดขึ้น
เรื่อง
เรามีศรีบูรพา มีมาลัยชูพินิจ
อันนี้คือในสมัยร7ลงมาละ
เริ่มปลายร.6มาจนถึงต้นร.7ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองนะฮะ
ใช่แม้กระทั่งในสมัยร7ก็มีการประกวดหนังสือ คุณวิจิตรมาตรา เขียน เรื่องหลักไทยซึ่งในรางวัลที่หนึ่งและกลายเป็นผลงานชิ้นเอกของคณะราษฎรที่
อันนั้นก็จะเป็นเหมือนเป็นสารคดีความรู้
ห ยิบเอามาทำว่าคนไทยมาจากภูเขาวันไตเนี่ยมันเริ่มจากหนังสือเล่มนี้ทั้งที่ว่าแกก็บอกว่าแกก็ไม่รู้หรอกมันอยู่ที่ไหนแต่แกเห็นในแผนที่ อันไตกับไทยแค่นั้นเอง
คือมันมีคำว่าไตแกก็ ไปโยงว่าเป็นไทย
ไทย
แล้วก็กลายเป็นความเข้าใจหลักในหลายสิบปีหลังจากนั้น นะกว่าจะมีการแก้
นี่คืออำนาจวรรณกรรมไง
จริงๆเป็นเรื่องแต่งนะ
เรื่องแต่งเพราะแกเป็นคนบอกเองว่าแต่งแกไม่ได้ทำเป็นหนังสือสารคดีหรือว่างานวิชาการ
เป็นเรื่องแต่ง พูดถึงขุนวิจิตรมาตราซึ่งจริงๆหนังสือแกก็จะให้ความรู้เยอะนะฮะ
ใช่หนังสือ
จริงๆหนังสือถ้าผมขอย้อนไปนิดนึงมันมีหนังสือแนวเนี้ยเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่4มาก่อนแล้วกรมหลวงวงศาธิราชสนิทหรือใครต่อใครเขียน หนังสือที่ให้ความรู้เชิงภูมิศาสตร์โลก
อืม
เพราะตอนนั้นเราตื่นเต้นกับ โลกกว้างมากนะฮะจากการที่มีหนังสือพิมพ์มีอะไรของฝรั่งเข้ามาแต่มันไม่ได้ตีพิมพ์
ใช่
อะไรเงี้ยมันเป็นที่รู้กันเฉพาะคนอ่านกลุ่มวงใน
เฉพาะคนชั้นสูง
นะ แต่พอมาถึงร.6 เนี่ย ทุกอย่างมันมีการพิมพ์จำหน่าย หลักไทยนะฮะมีอะไรตามมาวรรณกรรมก็เริ่มแต่วรรณกรรมไทยจริงๆมันยังไม่เด่นมาเด่นคือสมัยร.7
ยัง
ทีนี้เกิดนักเขียนที่เรียกว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของวรรณกรรมไทยเกิดขึ้นแล้วที่เป็นสามัญชนนะ ศรีวรภาหรือคุณกุหลาบสายประดิษฐ์
มีสีบุรพากุหลาบสายประดิษฐ์
มาลัยชูพินิจ
ดอกไม้สิบดอกไม้สดยาขอบ
ดอกไม้สด ยาขอบหรือโชติแพร่พันธุ์เนี่ยนะที่ผู้เขียนผู้ชนะสิบทิศ ช่วงนี้อาจารย์มหาพอให้รายละเอียดหน่อยได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
อิงออน มันก็เริ่มยุค หลังจาก2475นะผมว่าพวกนี้กรณีพวกนี้เกิดมันมีหนังสือพิมพ์
มันจะมีช่วงก่อน2475นิดนึงแล้วพอ2475ปุ๊บเนี่ย
นิดหนึ่งใช่
มันก็เหมือนกับมีจังหวะเปลี่ยนผ่านของวรรณกรรมที่มันถ่ายทอดออกมา
ก็อย่างของศรีบูรพาอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็น วรรณกรรมที่สะท้อนช่วงก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองนิดหนึ่ง
อืม
ก็คือยุคที่ยังถูกขุมชนผู้หญิงต้องอยู่ในโอวาทอะไรอย่างเงี้ยที่คุณหญิงกีรติเนี่ย
อ่า อืม
ที่
ข้างหลังภาพ
ความรู้สึกของคุณหญิงกีรติคือฉันเป็นสาวสะพรั่งเนี่ยวันหนึ่งฉันจะได้แต่งงานกับชายหนุ่มที่ฉันรักหรืออะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายต้องอยู่ในการควบคุมของพ่อแม่ในการจับแต่งสุดท้าย
อาจารย์มหาไปตามรอยคุณหญิงกีรติมัน
ผมไปมาแล้วไงที่ เพราะฉะนั้น ศรีบูรพาสะท้อนโลกทัศน์ในยุคหนึ่งก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองที่
แกไปได้ไปญี่ปุ่นมาใช่ไหมฮะ
เกิดขึ้น ไป เขามิตเกะผมก็ไปเพราะแกเคยไปดูงานอะไรที่ญี่ปุ่นนะ
อืม อืม
แล้วก็ สวนสาธารณภูเขามิตเกะเนี่ยมันเป็นที่พักผ่อน
อืม
เพราะว่ามันเป็นอากาศ หน้าร้อนญี่ปุ่นเนี่ยมันร้อนตับแลบเลยนะมันไม่มีลมนะเพราะฉะนั้นช่วงสวยคือช่วงใบไม้เปลี่ยนสีซึ่งทุกที่มันสวยทุกที่นะใบไม้เปลี่ยนสีอย่างเขามิตเกะมันเป็นภูเขาลูกใหญ่มีลำธารมีแม่น้ำมีสวนมีบ้านมีชุมชนผู้คนอยู่
อืมอืมอืม อืม อืม
ก็มีสระน้ำคนไปพักผ่อนแกก็ใช้ฉากที่สวนมิตเกะแล้วก็ท่าเรือในการเข้ามาญี่ปุ่นใช้ฉากระหว่าง
อืม
ญี่ปุ่นก่อนสงครามโลกอย่างเงี้ย มาเขียนเรื่องข้างหลังภาพเพราะฉะนั้นโดยสะท้อนปัญหาความคิดของคน ชั้นนำยุคนั้นกับ ยุคที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านสู่โลกสมัยใหม่ เนี่ยข้างหลังภาพถึงใช้คำว่าข้างหลังภาพเนี่ย เพราะในภาพวาดที่เราเห็นเนี่ยด้านหลังเนี่ยได้บอกมีอะไรเรื่องราวมากมายที่เราไม่รู้เลย
คือ อ <coughs> ย่างข้างหลังภาพเนี่ยจริงๆคนไทยก็คุ้นเคยนะเพราะทำเป็นหนังอะไรหลายรอบแล้วนะฮะ ก็จะมีตัวละครหลักอย่างคุณหญิงกีรติใช่ไหมฮะ
นพพร
แล้วก็นพพรซึ่งเป็นนักเรียนนอกไปเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่น
ไปเรียนที่ญี่ปุ่นนักการธนาคาร
นะฮะ ซึ่งอันนั้นเป็นภาพที่ <coughs> เรียกว่าเป็นสังคมไทยสมัยใหม่ยุคเริ่มต้น นะฮะ โดยการจำลองตัวละครผ่านกลุ่มอาชีพ
แม้แต่ว่าเราถ้าไปอ่านทุกวันนี้ภาษามันอาจจะแบบดูเฉยๆอะไรเงี้ยนะแต่ว่าแก่นความคิดของวรรณกรรมมันยังมีพลังมีอำนาจอยู่
อ่า อ่าอ่าอ่า เอ้ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีกลุ่มหนึ่งผมในเรื่องว่ามีคณะหนึ่งเขาเรียกคณะสุภาพบุรุษ
ก็เนี่ยกลุ่มของศรีบุรพายาขอบมาลัยชูพินิจเนี่ยกลุ่มเนี่ยก็คือกลุ่มสุภาพบุรุษความหมายของสุภาพบุรุษคือคนที่ทำเพื่อผู้อื่นไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
อืม อืมอืมอืม
จะเก็บเงินก้อนหนึ่งไว้เพื่อทำประโยชน์กับสังคมมันก็จะเกิดหนังสือขึ้นและขณะเดียวกันมันก็มีหนังสืออีกหลาย หนังสือพิมพ์หลายแขนงที่เกิดขึ้นรวมทั้งกลุ่มสยามรัฐของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช
โอ้แต่จริงๆ
ก็จะเป็นอีกขั้วหนึ่งเลยนะกับของกลุ่มศรีบุรพา
ในยุคนั้นเนี่ยนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ของไทยนี่เยอะเลยนะเราไล่ชื่อลองเดี๋ยวผมลองไล่ชื่อดู มนัส จันยง
มนัสจันยง
นะฮะ อิสลามันตกุลอันนี้เป็นนักหนังสือพิมพ์ด้วย
อิสระ เป็นหนังสือพิมพ์ใช่
แล้วก็นักเขียน
อิงออน
ใครอ่ะที่เขียนเรื่องตึกกลอสเนี่ยนะฮะออุดากร
ออุดากร
ออุดากรหรือ คนที่เขียนหนังสือสารคดีเรื่องพระเจ้ากรุงสยามเนี่ยนะสธรรมยศ
สธรรมยศ
คือเนี่ยเป็นกลุ่มที่อยู่ในช่วงเวลานั้น period ช่วงไทม์ไลน์
ช่วงไทม์ไลน์เดียวกัน generation เดียวกัน
บวกลบ2475นิดหน่อยอยู่ในช่วงนั้นหรือหม่อมเจ้าอากาศดำเกิง นะฮะซึ่งท่านก็ไปเรียนเมืองนอกกลับมาท่านมาเขียนละครแห่งชีวิตซึ่งโด่งดังมากนะฮะ
ละครแห่งชีวิต
หรือ หลังจากนั้นมาอีกสักช่วงหนึ่งเนี่ยเราก็จะเจอ สอเศรษฐบุตรอย่างเงี้ยนะฮะ เขียนพจนานุกรมเลย
พจนานุกรม
นะฮะเล่มแรกเขียนในคุกด้วยนะฮะ แล้วก็มันก็จะมีกลุ่มนักเขียนพวกนี้ออกมาแล้วก็อย่างมาลัยชูพินิจเนี่ยก็ถือเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นมากเพราะว่าเขียนวรรณกรรมหลายรูปแบบเป็นนักหนังสือพิมพ์ด้วยนะฮะแล้วก็มีหลายนามปากกานะฮะนั่นท่านจะเขียนทุ่งมหาราช
ทุ่งมหาราช แม่อนง
เขียนอะไรนะ ชั่วฟ้าดินสลาย
ชั่วพระบิดา
นะครับเขียน สารคดีเที่ยวป่าเยอะแยะเลยทุ่งโล่งและดงทึบเขียนเรื่องล่องไพรนะซึ่งก็เป็นจุดกำเนิดถัดมาที่ทำให้พนมเทียนมาเขียนเรื่องเพชรพระอุมานะฮะซึ่งพนมเทียนก็จะรุ่นถัดลงมานะฮะ
เขียนเรียบเพชรมา
อันนี้เราเห็นกลุ่มวรรณกรรมไทยในช่วง เรียกว่าบุกเบิกที่เป็นวรรณกรรมสมัยใหม่แบบที่เราเข้าใจกันในปัจจุบันแล้วเขาเรียกเป็น นวนิยาย นวนิยายก็เหมือนกับเรื่องเล่าสมัยใหม่นวะก็คือใหม่นะฮะแล้วก็มามีเรื่องสั้น
เรื่องสั้น
เรื่องสั้นนี่ก็เป็น เรื่องสั้นกับนวนิยายมันต่างกันยังไงฮะ
ก็เรื่องสั้นคือเขียนไม่ยาวไง
เขียนไม่ยาวแต่มันมีเรื่องสั้นขนาดยาวด้วยนะ
ง่ายง่ายนิดเดียว ใช่ เรื่องยาวขนาดสั้นอีก
แล้วก็มีนวนิยายขนาดสั้นซึ่งก็เลยคนก็เลยงง
สั้น คนก็เลยงงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเรื่องสั้นคือ มันก็จะเขียนอีกวิธีหนึ่งในการใช้ตัวละครอีกวิธีหนึ่งในการสะท้อนแล้วก็จบ
เป็นตัวละครน้อยหน่อยฉากน้อย
แล้วก็ฉากจบอะไรอย่างเงี้ย
มีประเด็นหลักประเด็นเดียวแล้วจบเลยนะฮะ
แต่นิยายมันสามารถแตกเป็นตอนๆได้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องสั้นของเรายุคแรกๆนี่ใครที่โดดเด่นมากมนัสจันยงนะ
ก็ต้องยกให้มนัสนะถ้าว่าไปแล้วใช่ไหมจนมาแบบภาษาสวิงสวายก็มา ของรงวงสวรรค์
โรงสวรรค์ก็จะหลังลงมา
อีกรุ่นหนึ่งใช่หรือว่า คนที่เขียนเรื่องสั้นดีๆในยุคแรกๆอ่ะ ก็มันก็มีไม่กี่คนหรอกถ้าตัวจับตัวเด่นๆนะ
ที่ผมเห็นกันมีมนัสจันยงอ่ะเด่นๆมากๆเลยอันนี้เรียกว่าเป็นชั้นครูเลย
เพราะมนัสแกมีฉากชั้นครูที่แกเรื่องเท่าหนูเท่าโพรงอะไรเงี้ยมันก็คือความเป็นจริงของสังคมที่ยังเป็นจริง
หรือเรื่องที่เคยมาทำหนังโด่งดังก็อย่างเรื่องจับตายนะฮะ
จับตายเลยว่าท่อนแขนนางรำ
ท่อนแขนนางลำนะฮะซึ่งโอ้โหอ่านแล้วขนลุกขนพองเลยนะฮะ
คนลุกฉากไอ้ฟ้อนย่างท่อนแขนของพกาอย่างเงี้ย
และตอนนั้นก็ยังมีอย่างครูประมูลอุณหทูป
ประมูลทูป
นะฮะซึ่งเขียนเรื่องโด่งดังเลยมาทำเป็นหนังเรื่องของจันดารา
แล้วก็ หรือ จันดารา humorist อย่างเงี้ย
ฮิวเมอริส
เรื่องขบขัน หรือแม้กระทั่งที่ครบ100 ปีอย่างงานกึ่งสารคดีกึ่งความเรียงอย่างของ วิลาศมณีวัฒน์เนี่ย
อาจารย์วิราชมณีวัฒน์อันนี้ส่วนตัวผมเคยมีโอกาสเจอท่านสมัยเรียนนะท่านไปบรรยาย
อย่างเงี้ย หรือว่าเรื่องสั้น
แล้วก็
ถ้าโดดเด่นนะ ตั้งแต่ถ้าเกิดยุคแรกลงมาหลังจากมนัสจันยงเนี่ย ราวคำหอม ฟ้าบอกกั้น
ยังมีชีวิตอยู่นะฮะณขณะที่เราถ่ายยังมีอยู่ชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ในวัยที่ 90 กว่า แล้วก็รุ่นหลังจากราวคำหอมมาที่โดดเด่นจริงถ้าเรื่องสั้นนะยกให้อัศริธรรมโชติ
อ๋อนั่นสมัยหลังละอันนั้นเดี๋ยวเราจะคุยมาถึงยุคนั้นอีกที
เนี่ย ที่ไล่มา ถ้าดูไทม์ไลน์แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย
ทีนี้ในกลุ่มเนี่ยโอเคเราพูดถึงช่วงสัก 8-90 ปีที่แล้วขึ้นไปเนี่ย ช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยนะฮะ กลุ่มเนี้ย ที่เราเอ่ยชื่อไปหลายๆคนเนี่ยนะฮะ ถัดลงมาอีกนิดนึงพอเราไล่ตามเวลาเนี่ยเราก็จะมีนักเขียนทีนี้เริ่มมากันเป็นพรวนเลย เรามีเสนีเสาวพงศ์ตามมา
ใช่
เรามีทวีปวรดิลก มีจิตภูมิศักดิ์
สอบุญเสนอ
สอบุญเสนอ
นายผีอัศนีพลจันทร์
มี อ่า
นายสางเปลื้องวรรณศรี
อ่า
นเรศนโรปกรณ์ใช่ไหมนะครับแล้วก็
อืม
ฉัตรบุญยศริชัยหรือดาวสวัยไพจิตรทั้งแปดเนี่ย
อืม อ่า
อิงออน
ก็มาเนี่ยฮะ พนมเทียนอะไรเงี้ยเริ่มมาแล้วนะฮะ
รมรติวัน เนี่ยอย่างยุคแรกๆ
ทีนี้ วรรณกรรมนี่คือเรียกว่าเป็นต้นทางถัดโอเคเราเห็นสุนทรภู่เราเห็นมาถึงสมัยร.5 ร.6 มาจนถึงยุครัชกาลที่7ถึง8เนี่ยกลุ่มนี้เป็นนักเขียนที่ในความหมายของนักเขียนแบบที่เราเข้าใจกันปัจจุบันคือเป็นนักเขียนจริงๆเป็นสามัญชนคนทั่วไปที่มีการศึกษามีโรงเรียนเกิดขึ้นตอนนั้นมีการศึกษาภาคบังคับเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่6แล้ว คนเริ่มอ่านออกเขียนได้นะฮะแล้วก็ศิษย์เก่าจากโรงเรียนต่างๆเหล่านี้แล้วก็เริ่มได้เรียนในมหาวิทยาลัยอย่างเช่นจุฬาธรรมศาสตร์ที่เกิดขึ้นแล้ว นะฮะแล้วก็เริ่มมีการผลิตงานเขียน ออกมาอย่างเป็นล่ำเป็นสัน
ผ่านงานเขียนในสโมสร นักศึกษาก็มี กลุ่ม
ที่
รวมกลุ่มก้อนทำละคร
ผมย้อนถอยไปนิดนึงเพราะเราลืมพูดถึงไปซึ่งมันเป็นหมุดหมายสำคัญอีกอันหนึ่งเหมือนกันคือ วรรณคดีสโมสร
สมัยรัชกาลที่6
สมัยรัชกาลที่6นะฮะ ซึ่งอันนั้นก็โดยกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะท่านก็ก่อตั้งขึ้นมาเป็นท่านเป็นกรรมการคนสำคัญเลยนะครับ วรรณคดีสโมสรตอนนั้นมันเหมือนเป็นสถาบันของนักเขียนเหมือนกันนะฮะมีการมอบรางวัลให้กับงานเขียน ที่เด่นๆนะฮะ
งานประกวด
ไม่อยู่ปีหนึ่งผมจำได้เพราะว่าบังเอิญว่าผมเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้แล้วเป็นครูใหญ่โรงเรียนผมในสมัยนู้นเนี่ยนะฮะ ได้รับรางวัลท่านเป็นคนต่างชาติเป็นคนฝรั่งเศส
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
พระดา
ฟอ ฟอยเรอ
ฟอร์ฮิแล ท่านเขียนบทกวีเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ ปรากฏว่า ชิ้นที่ท่านได้รางวัลจากวรรณคดีสโมสรเนี่ยและท่านก็เสด็จไปรับรางวัลจากการประธานของกรมพระยาดำรงเนี่ยเป็นบทกวีแปลจากบทกวีอังกฤษ พูดวรรคแรกมาทุกคนรู้จักหมดเลยสองคนยนต์ตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนตาแหลมคมเห็นดวงดาวอยู่พลาวแพลว นี่แปลมาจากบทกวีภาษาอังกฤษปรากฏว่ากรมพระยาดำรงให้ความเห็นว่าท่านประธานความเห็นมาว่า แปลได้ดีกว่าต้นฉบับอีกแปลแล้วมันเพราะมัน
อ่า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 
มีความเป็นฉันทลักษณ์มีความ แล้วมันบอกถึงความเปลืองปราดด้านภาษาและฟอร์ฮิแลก็ยังแต่งหนังสือเรียนสอนคนไทยเนี่ยนะฮะดรุณศึกษา
เพราะฉะนั้นไอ้การแปลวรรณกรรมเนี่ยมันโดยเฉพาะบทกวีอ่ะ
อืม
มันหลายชั้น
อืม
หนึ่ง คนที่แปลเนี่ย จะต้องเป็นกวีด้วย
ใช่ใช่
สอง ภาษาคุณต้องดีมาก
เราพูดถึงการเขียนการแปลใช่ไหมฮะ แล้วก็เนี้ยเราเห็นยุคสมัยเนี้ยค่อนข้างชัดแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันยุคที่ถัดลงมานะครับ อันนี้เรียกว่าเข้าสู่ถ้าเทียบยุคสมัยเอาไปเข้าสู่สมัยรัชกาลที่9แล้วกัน นะครับตั้งแต่ปี ที่ท่านขึ้นครองราชย์เนี่ย2489